เรามาดูคุณสมบัติ สิบ ข้อนะครับ เพื่อขอรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี หกแปด นะครับ ซึ่งจะเปิดให้นะครับลงทะเบียนกันวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกแปด ตรวจสอบคุณสมบัติและก็อนุมัตินะครับ มาดูกันเลยว่า สิบ ข้อได้แก่อะไรบ้าง ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะครับ แน่นอนว่าการเปิดสิทธิ์ใหม่นะครับ คุณสมบัติผู้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่ง ลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและครอบครัว สอง นะครับ ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย สาม มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สี่ มีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ ภายในครอบครัว มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะครับ ห้า ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน ครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันนะครับ หก นะครับ ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินนะครับ ที่เกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังนะครับ ได้กำหนดเอาไว้ เจ็ด นะครับ ไม่มีบัตรเครดิตนะครับ หก แปด ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป เก้า วงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปนะครับ สิบต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการนะครับ พนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญนะครับ ข้าราชการการเมือง รวมถึงสสสวนะครับ ก็ได้รับสิทธิ์ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เป็นในนี้นะ สิบ ข้อนี้คือคุณสมบัตินะครับ ที่จะทำให้คุณนะครับเข้าเกณฑ์แล้วก็ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองห้าหกแปด ซึ่งจะเปิดนะครับให้ลงทะเบียนคาดว่านะครับน่าจะเป็นช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ เป็นการเอ่อเรียกว่าเปิดลงทะเบียนใหม่นะ แล้วก็ อนุมัติค่อยว่ากันนะครับ รายละเอียดค่อยว่ากันนะ คราวนี้บัตรนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะรับเงินช่วยเหลืออะไรบ้างกี่บาทนะครับ เรามาว่ากันหนึ่งนะครับ วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นวงเงินนะครับ ไม่ใช่เป็นเงินสดนะ เป็นวงเงินอยู่ในบัตรประชาชนของคุณนั่นแหละ สองนะครับ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ เป็นวงเงินเช่นเดียวกันนะครับ สามารถใช้ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Rail Link คสมก บขส นะครับ บางแห่งก็สามารถที่ใช้ได้เลยนะครับ สาม วงเงินส่วนลดค่าการหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน สี่ นะครับ มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ห้า นะครับ มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของตัวสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รอบใหม่นะครับ ประมาณ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้ หกแปด นะครับ ก็รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณนะครับ สวัสดิการ สิบสี่จุดห้า ล้านคนวงเงิน หกหมื่น ล้านบาทนะครับ ต่อปีนะ เพราะนั้นใครที่เข้าเกณฑ์นะครับ ก็เตรียมลงทะเบียนได้เลยนะ ส่วนใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนแต่อย่างใด เขาจะไปเช็คข้อมูลของคุณเองนั่นเองนะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก่อนจากกัน Rangforever Project ขอเตือนภัยนะครับ ชาวเกษียณโปรดระมัดระวังนะครับ มีมิจฉาชีพปลอมตัวมาชักชวนเข้าร่วมสัมมนาการลงทุนนะครับ ในสกุลเงินดิจิทัลหรือสกุลเงินต่างๆ หรือหลอกให้ลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งการันตีผลตอบแทนสูง อาจจะโดนหลอกจนหมดตัวได้นะครับ หากมีข้อสงสัยว่านะครับไอผลิตภัณฑ์นั้นเหล่านั้นนะครับ ของจริงหรือของปลอม สามารถสอบถามได้ที่กลตหนึ่งสองศูนย์เจ็ด หรือศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้นะครับ เพราะอาจจะถูกนำไปใช้ในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับ โดยข้อมูลที่ให้เท่าที่จำเป็นนะครับ หากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นธนาคารต้นทางนะครับ ขอก็ให้ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิด เลขที่บัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเดบิตเครดิตอันนั้นสามารถให้ได้นะครับ แต่ที่ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามนะครับ เช่น หนึ่ง รหัสผ่านนะครับ username password เนี่ยห้ามให้เด็ดขาด สอง รหัส โอ ที พี นะครับ มาอ้างคุณบอกมี โอ ที พี โอนไปถึงมือถึงมือถือแล้ว ให้ทุกคุณให้คุณขอ โอ ที พี หน่อยนะครับ ห้ามให้ สาม รหัส เอ ที เอ็ม นะครับ พวกเนี้ย มิจฉาชีพจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดระมัดระวังด้วยนะครับ ตามมาตรการจัดการภัยทุจริตทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารจะไม่มีการแนบลิงก์ทุกประเภทนะครับ ผ่าน เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลนะครับ และจะไม่มีการส่งลิงก์ข้อมูลสำคัญผ่านโซเชียลมีเดีย ยกเว้นกรณีที่ลูกค้าร้องขอด้วยตนเองผ่านธนาคารโดยตรงนะ ไม่ใช่ผ่านมิจฉาชีพนะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ขอกู้เงินออนไลน์ แต่ผู้ให้กู้ทำแบบนี้มั่นใจได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง มีการเร่งให้โอนเงินค่าค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ช่วยให้สามารถกู้ผ่านได้วงเงินสูง สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารตาครุฑหรือสัญญาที่มีที่ใช้ในหน่วยงานรัฐนะครับ เช่นแบงก์ชาตินะครับ เพื่อปลอมแปลงพวกนี้เป็นมิจฉาชีพชัวร์ เพราะนั้นระมัดระวังอย่านะครับ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ ถ้ามิจฉาชีพนะ ให้คุณทำการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินชดเชยเงินนู่นเงินนี่เงินนั่นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งมันเป็นการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้จ่ายเงินเท่านั้นนะครับ เมื่อใดก็ตามคุณสแกน คิว อาร์ Code ของมิจฉาชีพ เงินคุณก็จะถูกออกไป พวกนี้มันออกออกออก คิว อาร์ Code รับเงินนะครับ มันออก Q มันออก คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการโอนเงินนะครับ เพราะนั้นเรามาระวังดี ใครบอกให้สแกนรับเงินนะครับ อย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาด เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตนะครับ คิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ ลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงมากนะครับ คุณเป็นผู้โชคดีคลิกเลยลิงก์นี้นะครับ บัญชีของคุณพัวพันกับยาเสพติดต้องโอนมาให้เราเช็คให้เราตรวจสอบหากคุณบริสุทธิ์ใจ ย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนเด็ดขาด พวกนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบต่างๆนะครับ ต้องเตือนภัยกันเลยนะครับ เรามาระวังด้วยนะ ไม่อยากติดร่างแหอย่ายอมให้คนอื่นเอาบัญชีเราไปใช้นะครับบัญชีเงินฝากเราเนี่ยนะครับในแต่ละท่านนะครับมันต้องใช้ด้วยตัวท่านเอง อย่าเอาบัญชีของคุณไปขายให้คนอื่นนะครับหรือมีคนอื่นมาใช้ยืมบัญชีของคุณ พวกนี้มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกนี้จะเอาไปหลอกล่อให้เหยื่อโอนเข้ามานะครับคุณก็จะตกกลายเป็นบัญชีม้า เข้าข่ายเป็นตัวการร่วมเป็นผู้สนับสนุนนะครับในการกระทำความผิดฐานฟอกเงินนะครับและสุดท้ายก็ไม่พ้นคุณต้องติดคุกหัวโตนะครับ